นะครับขึ้นมา ค่อยๆขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ทีเดียวให้ได้เลยนะครับ จะกระชับเวลาลงนะครับ
ต่อแจ้ง
เวลาจะเหลือมากขึ้นนะครับ
กับ นครเทวี
ขึ้นมาครับ ขึ้นอีกนิดเดียว ทั้งสองนะครับ ระหว่างนครที
สองลำนิ่งแล้ว
ก็ขึ้นมาอีกนิดนึง นิ่งๆนะครับนิ่งทั้งสองลำเลยนะครับ
นิ่งแล้วนิ่งแล้ว
นิ่งอย่าพายครับอย่าพายครับ ไม่ต้องพายนะครับถ้านิ่งนิ่งจริงๆลงพายนะครับ
เอาแล้ว
เบรกเลยนะครับลงพายลงพาย ลงพายครับลงพายครับ นิ่งนะครับ กำลังสวยครับกำลังสวยครับ กำลังสวยครับ
ไปแล้วครับ ออกมาแล้ว นครเทวีและต่อแจ้งฝั่งแดง มา ไป ไปแล้วเบิร์ดมองแล้ว สุดจุดปุดครับ ตอนนี้เรือ เทพเนรมิต สุรินทร์